ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดงจะมาแนะนำครีมทาตัวผิวขาวนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเนียนใสแบบสาวเกาหลีเลยค่ะ ตัวนี้เลย นี่ เห็นไหม Misscher นะคะ DDcream water drop ค่ะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรน้ำนะคะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกันแสง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นี่วันนี้แดงจะมาทาให้ดูเลย นี่แหละค่ะ แค่จุด จุดจุดที่แขนเลยนะคะ แล้วก็ทาเลยค่ะ เราสามารถตบได้ด้วยนะ เวลาเกลี่ย มันจะช่วยให้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันขาวมากๆ นี่เลยเทียบ อันนี้คือไม่ได้ทานะคะ อันนี้ทา ขาวมากจริงๆ อันนี้นะคะสีที่แดงใช้จะเป็นพิงค์สไตล์ค่ะ จะมีสองสี อันนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวขาวอมชมพูและผิวขาวเหลืองค่ะ นี่เลย อันนี้ค่ะจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหนือกว่า บี บี และ ซี ซี ครีมค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดงจะทิ้งไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย